เล่นการพนันหรือยังครับนะฮะถ้ายังไม่เล่น คุณคือผู้โชคดีแล้ว ดีแล้วครับที่ไม่เล่นนะครับนะฮะรู้จักทำมาหากินไม่เล่นการพนันดีแล้วครับนะฮะพี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วครับ เสียเวลากับการพนันก็หกเจ็ดปีครับผมนะใช้หนี้มันนะนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อว่าต้องการอยากได้เงินเขานะครับ ไม่ดีหรอกครับ เงินร้อนครับนะร้อนแค่ไหนได้มากับเที่ยวหมดกินหมดครับ เพราะมันเงินมันหาง่ายครับ ลองหาเงินยากๆดิลองได้เงินแบบยากๆดินะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราดินะครับ ผมนี่หาเงินทุกวันนี้นะครับ หาได้มากอยู่นะพอสมควรอยู่นะครับ ไม่ไปไหนเลย ต่อเงินอย่างเดียวครับ ไม่เล่นนะฮะไม่เล่นอยู่แล้วครับ สบายมีความสุขมากครับ ตั้งแต่หยุดเล่นการพนันมาได้ประมาณสัก เจ็ดแปดปีแล้วมั้งนะครับ ที่แบบ เล่นแบบหัวปักหัวปั๊มอะนะฮะ <laughs> ก็ก็ดีครับชีวิตดีขึ้นครับ หลังจากหยุดเล่นการพนันไปแล้วก็ดีขึ้นครับ หลายๆคนบอกว่าเออพี่หยุดเล่นยังไงคะ หยุดเล่นยังไงครับนะฮะจุดธูปสาบานแม่งเลยนะฮะ มันแลกกันไปเลยตายไปข้างหนึ่งเลยฮะถ้ามึงเล่นนะ นะครับ ผมก็ทำแบบนี้ครับ อ่า บอลมวยหวยไฮโล นะครับ อะไรที่มันทำให้ผมพังมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะความว่าใจถึงเพราะความกล้านะครับ ผมเปลี่ยนจากความกล้าความใจถึงตรงนั้นมาลงทุนครับ ผมถึงมีวันนี้ ผมถึงได้ดีครับ ลองดูนะ ลองดูครับ เริ่มต้นใหม่ไม่สายครับ ไม่เริ่มจะแย่นะครับทุกท่าน เวลาไม่เคยคอยใครนะฮะเวลาแม่งไหลทุกวันเลยนะฮะแป๊บแป๊บปีแป๊บแป๊บปีแล้ว ปีใหม่แล้ว เอายังไงดีวะ จะไปสู้ตอนแก่มันเหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะฮะ ถ้าไม่โชคดีจริงๆนะ ครับ ล้มแม่งก็ลุกขึ้นใหม่ นะครับ แค่นั้นเอง ไปแล้ว สู้ดิ สู้ ไป